สวัสดีค่ะ มาม่าเองค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mamacooking4524 มาพบกับเราเป็นประจำในทุกๆวันพร้อมกับไอเดียในการทำอาหารสำหรับครอบครัวค่ะ วันนี้มาม่าจะมาชวนทำสเต็กหมูซอสพริกสไตล์ Mama Cooking กันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกก็ให้เพื่อนๆเตรียมเนื้อหมูสันนอกนะคะ วันนี้เราใช้ประมาณ 500 กรัม หั่นความหนาให้ประมาณ 1 เซนติเมตรถึง 1 เซนติเมตรครึ่งค่ะ แล้วก็จะมีพริกหวานค่ะ เพื่อนๆสามารถใช้เป็นสีอะไรก็ได้นะคะ ตามความชอบเลยค่ะ แล้วก็จะมีสับปะรดค่ะ วันนี้เราใช้ประมาณ 1 ชิ้นค่ะ เกลือป่น ซอสมะเขือเทศ ซอสพริกค่ะ พริกไทยดำค่ะ หรือว่าไม่มีก็ใช้พริกไทยขาวได้นะคะ น้ำตาลทราย ซอสหอยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนนี้ก็ให้เพื่อนๆนำเนื้อหมูนะคะ มาใช้สันมีดค่ะ ทุบลงไปแบบนี้นะคะ จะช่วยให้เนื้อหมูของเราเนี่ยมีความนุ่มขึ้นค่ะ หรือหากเพื่อนๆสะดวกนะคะ ใช้วิธีอื่นก็ได้ค่ะ จะใช้สากก็ได้นะคะ แล้วแต่ความสะดวกเลยค่ะ ก็จะทุบให้ทั่วๆกันแบบนี้นะคะ ทุบออกมาได้ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเตรียมปรุงเนื้อหมูกันก่อนเลยค่ะ วันนี้เราจะใช้เกลือป่นนะคะ ประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ ไม่ต้องปรุงเยอะนะคะ โรยลงไปบนเนื้อหมูค่ะ ด้านใดด้านหนึ่งนะคะ จากนั้นก็นำพริกไทยดำนะคะ เรานำไปโขลกมาแล้วค่ะ เราจะโขลกแบบหยาบๆพอนะคะ ไม่ต้องละเอียดมาก แล้วก็นำมาโรยลงไปตามความชอบเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ซ้อนกันเป็นชั้นๆนะคะ ก็จะทำให้เนื้อหมูอีกด้านหนึ่งของเราเนี่ยโดนพริกไทยแล้วก็เกลือโดยทั่วๆกันค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ประมาณ 5-10 นาทีค่ะ เราก็จะมาเริ่มย่างกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราลืมบอกส่วนผสมไปอันนึงก็คือเนยค่ะ เราจะใช้ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะวันนี้นะคะ แบ่งออกมาส่วนหนึ่งค่ะ ลงไปละลายในกระทะให้เรียบร้อย วันนี้เราย่างสเต็กในกระทะกันง่ายๆเลยค่ะ เนยละลายดีแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆใช้ไฟอ่อนเลยนะคะ เราก็จะนำชิ้นหมูลงไปย่างในกระทะกันค่ะ ตอนที่ย่างในกระทะก็ให้เพื่อนๆคอยเช็คเนื้อหมูนะคะ ใช้ อะไรก็ได้นะคะ กดดูค่ะ ถ้าเนื้อหมูมีความแน่นนะคะ กดไม่ลงก็แสดงว่าสุกดีแล้วค่ะ พอย่างจนสุกดีแล้วก็ให้เพื่อนๆนำไปพักไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำซอสกันนะคะ วันนี้เราใช้เนยจืดในการปรุงนะคะ พอเนยที่เราเหลือจาก ย่างหมูนะคะ เราก็จะนำมาละลายค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งที่เราลืมบอกไปนะคะ ก็คือกระเทียมสับค่ะ เราใช้ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ เราลงไปผัดให้หอมกันค่ะ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆใส่หอมใหญ่ลงไปค่ะ ตัวหอมใหญ่นะคะ ก็กะประมาณเอาค่ะ วันนี้เราใช้ประมาณครึ่งหัวกลางๆนะคะ หั่นเป็นชิ้นประมาณนี้ค่ะ ให้เพื่อนๆผัดจนกว่าหอมใหญ่เขาจะมีสีใสขึ้นนะคะ มาถึงขั้นตอนนี้ค่ะ เราผัดเพลินไปนิดนึงนะคะ กระเทียมก็จะไหม้แล้วค่ะ ก็ให้เพื่อนๆระวังด้วยนะคะ ในระหว่างการผัดนะคะ จากนั้นเราก็จะมาเติมสับปะรดลงไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเติมน้ำลงไปค่ะ วันนี้เราใช้น้ำประมาณ 150-200 มิลลิลิตรนะคะ หรือว่ากะปริมาณเอาค่ะ อยากได้ความข้นมากข้นน้อยนะคะ พอผัดจนเข้ากันดีแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้เราก็จะมาเติมซอสพริกลงไปค่ะ วันนี้เราใช้ประมาณ 6-7 ช้อนโต๊ะด้วยกันค่ะ เสร็จแล้วขั้นตอนนี้เราจะมาเติมซอสมะเขือเทศค่ะ เราใช้ประมาณ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ ซอสมะเขือเทศเขาจะมีความเปรี้ยวค่ะ หากเพื่อนๆไม่ชอบเปรี้ยวมากนะคะ ก็ให้ชิมรสชาติแล้วก็ปรับส่วนผสมเอาค่ะ จากนั้นเราจะมาปรุงเพิ่มด้วยน้ำมันหอยประมาณ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ถ้าขาดความหวานนะคะ ก็ปรุงเพิ่มด้วยน้ำตาลทรายค่ะ และเกลือป่นค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่พริกไทยนะคะ เพิ่มลงไปค่ะ อันนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ชอบเผ็ดมากนะคะ ก็แล้วแต่เลยค่ะ ใส่ปริมาณตามความชอบเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เครื่องปรุงนะคะ รสชาติถูกใจแล้วค่ะ เราก็จะใส่พริก3สีลงไปค่ะ เราจะผัดไม่นานนะคะ ประมาณ 1-2 นาทีก็ใช้ได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วก็มาจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ ตอนนี้สเต็กหมูซอสพริกของเราเตรียมพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เป็นสูตรง่ายๆสไตล์มาม่าเองนะคะ หากเพื่อนๆชอบให้ลองไปทำตามกันดูค่ะ รสชาติก็จะมีความเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ แล้วก็มีความเผ็ดเล็กน้อยจากซอสพริกแล้วก็พริกไทยดำค่ะ ตัวพริกหวานที่เราใช้วันนี้ผัดไม่นานนะคะ พอทานด้วยกันนี่ก็จะกรอบๆนะคะ อร่อยดีมากๆเลยค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆชอบเมนูง่ายๆแบบนี้นะคะ ก็ลองไปทำตามกันดูค่ะ ทำได้ไม่ยากนะคะ ส่วนผสมก็ปรับเพิ่มเอานะคะ เติมความชอบเลยค่ะ จะใช้พริกแบบอื่นก็ได้นะคะ มาม่าต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปของเราค่ะ หวังว่าคลิปนี้เพื่อนๆจะชอบกันทุกคนนะคะ ก่อนจะจากกันไปขอฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ค่ะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่มาม่าจะแชร์ให้ดูกันเป็นประจำนะคะ วันนี้ช่อง Mamacooking4524 ต้องลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ